วันหยุดนี้มี plan จะไปไหนกันหรือยัง ถ้ายังจะแวะมาบอกพิกัดร้านหมูกระทะหลักร้อยที่วิวแบบหลักล้านมีอะไรจะฟินไปกว่าการได้นั่งกินหมูกระทะ
ไม่
joy ๆกับคนรู้ใจอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่
แล้ว
Portofino Bang khun thian ร้านหมูกระทะย่านบางขุนเทียนที่บรรยากาศดีมาแล้วฮิวใจสุดหมูกระทะที่นี่เขาจะเป็นแบบมีหลายชุดหลายแบบหลายราคาให้คุณเลือกเลย
เทียน สุด เซต
เริ่มต้นที่ชุดละ 299ส่วนวันนี้ไอซ์จัดเป็นชุดหมูรวมทะเลมาราคาจะอยู่ที่
9
3 4 เซตนี้เราจะได้กินทั้งหมูและของทะเลแบบจบๆและในเซตจะเสิร์ฟชุดผักมาให้ใครสายข้าวที่นี่เขาจะมีข้าวหน้าไข่ดิบคือน่ากินและน้ำจิ้มที่เนี่ยบอกเลยพลาดไม่ได้ส่วนเซตนี้จะเป็นเซตหมูสไลด์ราคา
9 จบ พร้อม และมาก ได้
319 ในเซตก็จะได้ถึง
9
3 ชั้นหมูหมักหมูสไลด์ 3ชั้นลงย่างตามสไตล์ย่างให้เกรียมๆกลิ่นย่างหอมๆลอยเตะจมูกใคร 3ชั้น
ไหล เต็บ คู
lover บอกเลยต้องจัดเซตนี้กินคู่กับน้ำจิ้มหมูกระทะที่
นี้
top ด้วยไข่แดงดิบคืออร่อยสุดน้ำจิ้มคือทำถึงเปรี้ยวเผ็ดมาหรือจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันถ้าใครสายเนื้อทางเราขอนำเป็นเนื้อออสถาดนี้ราคา
น้ำสุด ครบ และ เหนือ
119 จะบอกว่าเนื้อคืออร่อยมากความสไลด์มาบางๆ
9 มาก
ไม่เหนียวเลยวางบนข้าวหน้าไข่ดิบแบบข้าวนุ่มๆราดน้ำจิ้มฉ่ำๆทุกคนมันดีมากไข่แดงนัวๆน้ำจิ้มก็แซ่บอร่อยแบบตะโกนและทุกคนดูกุ้งที่เนี่ยคือตัวใหญ่จริงเนื้อสดเด้งหวานกรอบตัวกินจุ้งอย่างเราคือถูกใจสิ่งนี้จริงเขาไม่ได้มีดีแค่ร้านสวยอย่างเดียวนะทุกคนเฮ้ยมันอร่อยอ่ะน้ำจิ้มคือเด็ดมากพูดมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้มาลองเองคือเหมาะมากกับวันพักผ่อนชิลๆสบายๆมากินหมูกระทะรับลมให้ใจฟูใครที่กำลังมองหาร้านนั่ง
เอาไว้ นี้ คือ โกน หนึ่ง เอา แต่ มาก เอง ไป ครู
joy ๆไว้ตี้หมูกระทะกับชาวไอขอแนะนำร้านนี้หมูกระทะอร่อยบรรยากาศดีวิวหมุดมาได้เลยที่
แกง หมูเลย ปักปัง
Portofino Bang khun thian นะคะ